ฮัลโหลทุกคนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นทริปลงใต้นะคะ เราจะไปกันที่ จังหวัดประจวบนะคะ เราจะไปที่หัวหินนะคะ แล้วก็ จะไปเที่ยวแถวๆนั้นแถวชะอำแถวนู่นแถวนี้นะคะ เราจะไปที่ไหนบ้างนะคะรอติดตามกันได้เลย
ทำไมน้ำสวยจัง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัด ถ้ำเขาเต่าของจังหวัดประจวบนะคะ เราเพิ่งมาถึงตอนบ่าย 2นะแล้วก็ มากราบไหว้พระเป็นสิริมงคลกับทริปนี้
สวยมาก อาหารเรามาแล้วอ่ะให้ชิมก่อน
อุ้ยมีดอกไม้ด้วย
อ่ะเปิด
เราต้องใส่ด้วยเหรอเราต้องกินด้วยเหรอจะไม่กินได้ไหม
บ้า ข้าวแต่งมันสวยงามเลย
โอ้ยายายา โอ้มีพริกหลอด้วย
เอาดี เพียงอย่างนั้น
มีพริกหลอ
เหรอ เอาให้ชิมเคลียร์เหรียญเฉยอยู่
ไม่เหมือนกันเหรอจ๊ะ
คนถ่ายกินต่ออื่นน้ำลายอึกอึกอยู่ชิมบ่แล้วเถื่อ
พูดอะไรเฮียค่ะ อืม
เป็นไง
หอมมันกุ้ง ที่สุด
ชิมคือไม่เอาดมเลยเอามัน
อุ้ยแต่ว่าส้มตำเราลืมสั่งว่าเผ็ดแก
อาจจะเป็นบักพริกเขียวหรือเปล่า ไอ้ตา ทักทายกล้องหน่อย ฮะ ทักทายกล้องแหน่ สวยอ่ะทะเล เป็นยังไงบ้างลมอย่างแรง สวยสุดยอด ได้มา โคตรสวยเลยเนี่ย อะไร บ่เอาเบียร์ เล่นดิข้าจังสิลง
โอ้นะ
โคตรสวยเลย เออว่ะบ่ได้เอาชุดมา ใส่ชุดเก่า
โอ้ผมไม่เนาะ
ซักแห้งแล้วสิจั่งมา
ถ้าบ่เห็นแล้วชิบหายนะ
บ่ชิบหรอก ตอนนี้เรากำลังเดินออกจากหาด และเราไม่รู้ว่าเราจะหาที่พักหรือเราจะกลับดี
เราคิดไม่ออก เอ้ยเขารู้แล้ว เรามาเล่น
เอาไง
ทาย เล่นไฟกัน เดี๋ยว
จะพักหรือจะกลับจั่งซี้เหรอ
ไม่มีเหรียญ ชีวิต
เอาหอยเอาเปลือกหอย เอาเปลือกหอย
อะไรล่ะมันก็รู้ดี
บ่รู้ดิ เลือกไง ถ้าคว่ำ พัก ถ้าหงาย
ถ้า
ถ้าหงายขึ้นแล้วก็คือ
กลับ
กลับเออ
อ่า
เอาเลย
เอาโยนใส่ไหนดีโยนใส่ไหน
เออใส่อ่ะ อ่ะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าอันนี้คือผัด
พักเออ
ถ้าอันนี้คือกลับ
หงายเออ หาที่พักจ้า แต่ชุดก็ไม่ได้เตรียมมาเลยจ้า
วันนี้วันที่2ที่เราอยู่ที่ประจวบนะ เมื่อคืนเราอยู่ที่พัก เมื่อคืนเราไปพักนะคะ แต่ว่าเราลืมถ่าย ลืมอัดให้ดูนะคะ วันนี้เรามาที่วนอุทยานแห่งชาติปราณบุรีนะคะ ไปดูกันเลย มันแดง โอ้ยขนลุก
มันเดินอยู่ เราต้องขึ้นไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะสาดไม้คุณหญิง เรากำลังเดินขึ้นไป เพื่อถ่าย ให้คุณหญิง ฟ้า ซึ่งรออยู่ตรงนู้น ขึ้น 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 เรามาแล้ว แล้วเราก็จะถ่ายตรงนู้นนะฮะ ทำอะไรคุณหญิง วิวสวยไหม สวยตลอด ไปเดินต่อ มองไปกันสุด ปะปะปะ เขาจะไปจ้ะ
เขาก็วนดู
มันวนใดจิ
วนไหน
อ๋อ เขาก็บอกอยู่ วนอุทยาน
วนนะ วนนะอุทยาน
เอาคือสิโซ่โหได้ทีละ จะรู้ว่าอ่านมายัง
วนนะ
หิวเข่าวอะวะเนี่ย บ้านกินเขาว เบิ่งไปมาก็เหมือนต้นยางนะ ก็เลยต้องย่างกลับ